สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเครื่องสำอางจ้ะพี่น้อง รอเวลาเข้างาน เดี๋ยวกลับกล้องหน้ากล้อง เครื่องสำอางพี่น้อง มักยี่ห้อใดยี่ห้อใดใช้ดีบอกข้อยแหน่จ้ะอืม มันก็มีหลายยี่ห้ออืมยี่ห้อมันก็ อยู่หัวอยู่ข้างบน Maybelline ก็มี L'Oreal ก็มี มีหลายยี่ห้ออยู่จ้ะพี่น้อง อืม แต่บ่รู้ว่า ยี่ห้อใดใช้ดี <coughs> เดี๋ยวพาเบิ่งลิปสติก ลิปสติกของ กิฟฟรีน <laughs> กิฟฟรีน Maybelline เออ Maybelline Super Stay Matte Ink นะคะ ที่หลายๆคน มักใช้พี่น้อง อืม หลายๆคนใช้แล้วว่ามันใช้ดีว่าซั่น แล้วก็ลองใช้เบิ่งล่ะพี่น้องก็ซื้อไปสาม แท่งสี่แท่งแบบนี้นะคะ อืมก็โอเคอยู่จ้ะ ติดทนดี อืม ก็ซื้อไปสี่สีจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเอามาเพิ่ม มีแต่สีมืดๆ สีสายฝอ <laughs> มีแต่สีสายฝอนะคะ ข้างล่าง เออ อยากได้ว่าจ้าว่าสิซื้อไปแจกนี่ล่ะ ว่าสิซื้อไปแจก เอฟ ซี นะคะ ผู้ใดอยากได้ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะไม่ได้จ้าผู้ใดอยากได้เดี๋ยวซื้อไปแจก อืม แต่แบบนี้ แบบนี้มันเป็นไอ้ดินสอ มันเป็นคล้ายๆว่ามันหมุนเอานะพี่น้อง อืมข้อยย้านมันหมดไวแต่มันเป็นตาใช้ดีอยู่แต่ว่ามันสิหมดไวข้อยว่า ถ้ามันเป็นหมุนเอาแถบแบบหมุนเอาน่ะมัน ใส่มันน้อย เออ อืม Maybelline นะคะ Maybelline New York ของแท้นะคะ เป็นพวกมาสคาร่า อันนี้ก็ใช้ดีได้พี่น้อง อันนี้ของ Maybelline ก็แต่กี้ก็ใช้แบบนี้ล่ะ สมัยข่อยมาอยู่นี่ใหม่ๆ นำหาผัวจะผัวหายจักผัวหายไปไสเออ แยกทางกัน พอมาถึงที่ทำงานแล้วก็แยกทางกัน ยี่ห้ออิหยังอะจ้ะ Cover Girl บ่ อิหยังอ่านบ่ออกบ่เคยได้ยิน แม่นเบิดเด้อจ้ะเครื่องสำอางนี่ผู้ใดย้านบ่มีเครื่องสำอางใช้มีเยอะแยะเด้อจ้ะ <laughs> ก็มีอยู่ ว่าย้านบ่มีเครื่องสำอางใช้ว่าซั่นน้องคนหนึ่ง inbox มา เยอะแยะจ้ะเครื่องสำอาง มีแต่สิบ่มีเงินซื้อใช้
We have some gift sets that are down here.
ก็ซื้ออันนี้ไปผิดพี่น้อง ของ L'Oreal แต่กี้ข่อยคิดว่าแต่เป็นของไอ้ Maybelline ข่อยก็เลยซื้อไป ซื้อแบบนี้ไป ซื้อแบบนี้ไอ้มันเป็นไอ้ อิหยังล่ะครีมรองพื้นเออเป็นเป็นครีมรองพื้น ก็ซื้ออันนี้ไป ก็บ่ได้อ่านหนังสือข่อยฟ้าว หยิบไปผิดแต่ว่าเอาไปลองใช้เบิ่งก็ สู้ไอ้ Maybelline บ่ได้จ้ะพี่น้องอืมความคิดของข่อยนะ ก็แล้วแต่หนังหน้าคนล่ะวะแต่ว่าหนังหน้าข่อยมันใช้ มันใช้ของไอ้ L'Oreal เนี่ยมันสิบ่ค่อยดีของ Maybelline Maybelline ครีมรองพื้นน่ะจะดีกว่า สำหรับข่อยเด้อจ้ะอืมอย่ามาว่าข่อยเด้อไอ้ L'Oreal ว่าข่อยเว้าตามหนังหน้าข่อยว่าอืม นี่สิให้มาให้เบิ่งตัวนี้เด้อจ้ะ ผู้ใดอยากใช้ครีมรองพื้นแนะนำตัวนี้เด้อจ้ะอืม Super Stay คือกันนี่ใช้ดีจ้ะอืม ลดราคาเหลือห้า ห้าดอลลาร์เพราะว่ามันมืดบ่มีผู้ใดมา <laughs> ผู้ใดสิไปสีดำขนาดนั้นจั่งซั้นนะมีแต่อั่นพวกผิวสีเนาะซื้อเนาะคนที่คนผิวสีมาซื้อใช้ ขายบ่ค่อยออกมันก็เลยลดราคา ปกติมันสิอยู่ที่อั่น สิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ด อืมสิบเอ็ดนี่จ้ะซื้อไปใช้เด้อผู้ใดอยากหน้าขาวหน้าใสใช้ดีจ้ะตัวนี้แต่ว่าต้องเลือกใช้มันตรงกับหนังหน้าเด้อจ้ะอืม กับแป้งตลับนี่จ้ะแป้งตลับก็ใช้ดี แป้งตลับก็ใช้อันนี้ ก็ใช้แป้งตลับอันนี้แล้วก็ครีมรองพื้นอันนี้ แล้วก็ ลิปสติก ของ Maybelline คือกันเนี่ยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิบเอ็ดเหรียญจ้ะซื้ออยู่นี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดดอลลาร์ก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะคะ อืม ข้อยว่าอยู่ไอ้นี่มันก็สิ แพงกว่าอยู่เมืองไทยข้อยคิดว่าเพราะว่า มีพี่คนหนึ่งซื้อแล้วบอกว่าที่เมืองไทยมัน ไม่ค่อยแพงนะพี่น้องอืม ช่วงนี้เป็นช่วง คริสต์มาสเด้อจ้ะฝรั่งก็สิมา ช้อปปิ้งหลาย ฝรั่งก็สิมาช้อปปิ้งหลายเพราะว่าเขามาซื้อของขวัญคริสต์มาส ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปจ้ะพี่น้องมันบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานเฮ็ดงานตลอด อืม เฮ็ดงาน ห้ามื้อหยุดสองมื้อจั่งซี้สองมื้อหยุดก็อยู่บ้านก็พักซื่อๆบ่ค่อยได้เฮ็ดมัน มันเมื่อยล่ะพี่น้องมันเมื่อยมันเพลียมันอยากพักผ่อนแล้วก็ บ่รู้จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะเพราะว่าอยู่แต่บ้านอืม ก็นานนานก็สิ ได้ถ่ายให้ลงเทื่อหนึ่งจ้ะช่วงนี้เนาะจ้ะอืม จะให้ดูผู้บ่าวนะคะ อาหารตา หล่อบ่ หล่อบ่จ้ะ พี่น้อง คือว่าคริสต์มาสคนก็สิมาซื้อของหลายก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อย เฮ็ดงานนี่แล่นเอา แล่นเอาจ้ะ เฮ็ดงาน สิให้เบิ่งกล้อง GoPro GoPro แปด พี่น้อง รอ GoPro เก้า GoPro เก้าบ่ได้เข้ามาจ้ะ อันนี้ GoPro แปด GoPro แปด GoPro แปด ข้อยใช้กล้องตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อืม ผู้ใดอยากได้ อยู่นี่มันอยู่ที่ บ่รู้ว่าจะราคานี่บ่ เขาว่าเขาบ่ได้ติดไว้ตรงนี้เนาะ แต่ว่าแต่กี้เขาติดไว้ร้อยเก้าเก้าถูกมากจ้ะพี่น้อง แต่กี้สามีก็ซื้ออยู่ที่ สี่ร้อยกว่า อืมกะผ่านมาปีหนึ่งก็จะซื้ออยู่สี่ร้อยกว่า ตอนนี้มันออก GoPro เก้าบ่รู้ว่ามันจักบาทเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นพวกต่างๆนะคะ อืม อยากได้กล้องแบบนี้จ้ะพี่น้อง ดีบ่หมู่เจ้าวะ ถ่ายคลิปคือสิเป็นตาภาพชัดดีเด้อข้อยว่า อืม โซนนี้จะเป็นโซนพวกอิเล็กทรอนิกส์ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าจ้ะพี่น้อง อืม เข้าห้องเตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อนจ้ะ เตรียมตัวไปทำงานก่อน หนาวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้อยู่ที่ห้าองศา เบิ่งก็ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวเฮ็ดงาน หนาวมากๆ พี่น้องคลิปนี้ก็เอาแค่นี้จ้ะ อือมาพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ อืม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ข้อยหายใจบ่ออก เมื่อยเมื่อยย่าง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ